คือจะบอกว่าไม่ไม่มีคลิปลงก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ ขอโทษที่หายไปนานนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับเกม Minecraft พี อี นะครับ ก็อย่างที่คนเห็นก็ตอนนี้นะครับ เราก็เก็บเกม Minecraft นะครับนะภายในคลิปนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยจะมาสอนวิธีการโหลด ไงเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการลง add-on กันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าลง add-on ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเลย go ก็นะครับให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ ผมจะเอาโลกปกติที่เราสร้างไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาโลกอีกโลกหนึ่งมาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ตัวเองเลยนะครับผม แล้วผมขอสร้างโลกใหม่ดีกว่านะครับ อ่ะจะได้เข้าใจกันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีตัดต่อนะครับ เพราะว่าแอปนี้มันตัดต่อไม่ได้นะครับ ขอเลือกไปโหมดสร้างสรรค์เพื่อจะให้สะดวกต่อการเอาชีวิตรอดนะครับ เอ้ยไม่ใช่สะดวกต่อการ รีวิว mod นะครับ ผมขอเลือกเป็นง่ายแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเจออะไรให้มันปวดหัวนะครับ แล้วก็จะเปิดก็เปิดก็ได้สองอันนี้นะครับ ก็เปิดเปิด ไม่เปิดหรือเปิดก็ได้ครับนะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นเลยไม่ได้เกี่ยวกับ mod ด้วยนะครับ โอเค อันนี้อันนี้ก็คือแสดงพิกัดหน้าจอนะครับ อันนี้ก็แสดงอันนี้ก็คือมันรู้เพิ่มเติมก็กดไปเลยนะ อันนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าไม่เปิดก็คือเล่นบอทไม่ได้เลยนะครับ ก็คือคุณสมบัตินี้เลยนะครับ นี่เปิดได้หมดเลยนะครับ เปิดหมดเลยนะครับ เนี่ย พวกนี้เปิดได้หมดเลยนะครับผม ถ้าไม่เปิดก็คือเล่น mod ไม่ได้นะครับ ขอย้ำว่าเล่น mod ไม่ได้นะ อันนี้จะ เปิดเปิดก็ได้แล้วแต่ตัวเองนะครับ และนี่ผมนะ Resource Pack นะครับ นี่คือ Resource Pack ถ้าเรา พวกสร้าง biome ใหม่ๆก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ผมที่ mod เลือกที่ผมเลือกมาพานี้ก็เป็น mod วันสิ้นโลกหรือว่านิวเคลียร์เองนะครับ นี่นะ ก็เลือกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Add on อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็ เลือกเอาไปเลยนะ ไป เดี๋ยวเราเข้ามาในเกมเลยว่าจะขนาดไหน ไปดูเลย let's go ก็รอให้ Resource Pack มันทำงานแบบหนึ่งนะครับ ว่า เรื่องแบบมันของมันเยอะนะครับทำให้ งานอาจจะค้างหนึ่งนะครับ Resource Pack มันเยอะจริงๆนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าจะลงไงนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับว่า Resource Pack ที่จะ ของนะครับ ของมันดูพิกเซลมันเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ Resource Pack ไม่ค่อยทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอกันเลยดีกว่านะครับ ขอย้ำว่าไม่ตัดต่อนะครับ ไม่ตัดต่อนะ ผมจะให้ทุกคนดูสุดๆเลยนะว่ามันลง add-on ได้จริงๆนะครับ โอเค จะให้ดูเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าไปในโลกแล้วจะให้ดูว่ามันจะขนาดไหนนะครับ ไปะเริ่ม โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในแอดออนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะตอนนี้นะครับนะ ขอโหลดช้างแป๊บนึงเพราะว่ามันจะกระตุกนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเอาชีวิตรอดในหมดบอทนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้ถึงห้าไลค์นะครับ ก็จะ เอาชีวิตรอดในหมดวันนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเปิดกล่องเลยนะ อันนี้ที่ผมติดเอาไว้นะครับ เออ โอเคก็นะครับผมนะ ก็ ก็เลยไม่มีอะไรไหมก็อันนี้ก็ไบโอมใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีสิ่งสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆด้วยนะครับแม้ต้นไม้ก็เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเป็นของซีโร่นะครับ ดูนี่นะครับ เห็นแน่เดี๋ยวมีของใหม่นะครับ เนี่ย พวกดาบ พวกมีด พวกขวานอะไรอย่างนี้นะ X นะครับนะ อ่ะ มีของใหม่ๆมา อันนี้ข้าวโพดด้วยนะครับ ของใหม่เยอะมากนะครับ แล้ว add-on นี้นะครับ ก็ใครต้องการโหลด add-on นี้นะครับ ก็ ผมไม่มีลิงก์ให้โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชีวิตรอดดู แล้วก็พยายามจะหาลิงก์ให้ได้นะครับ ถ้ามันหาลิงก์ได้นะ โอเค เดี๋ยวต้องไขกันเลยว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง นี่เป็นไง ของใหม่ๆมีกระดูกด้วยนะครับผม น่าสนใจนะเนี่ยกระดูกนะครับ อันนี้อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น ใหม่ๆมากมายนะครับนะ มีรถด้วยนะครับ โอเค พวกซอมบี้ พวกซากศพเลยนะ มันเป็นมอดเหรอครับ อืม โอเคก็ ไม่ต้องสนใจพวกนี้นะครับ โอเค เอาขวานมาก่อน อันนี้ก็เป็นขวานนะครับ มันไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนะ เออ มันมีแต่การสับนะครับ นี่ไหม อะไร ไฟแอค นะครับ อันนี้ก็เป็น ซากโครงกระดูกนะครับ เหยียบ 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 ตีด้วยนะครับ อันนี้อะไรนะครับ อันนี้เป็น กวางเหรอวะ มันคือกวางเหรอวะ มัน มันยังอยู่ในโลกนี้ได้เหรอวะ เฮ้ย ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ผมขอเรียกแค่บางตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกตาลอยได้นะครับ ขอแค่หมอดนี้มันไม่มีแมงมุมก็พอนะครับ ผมจะรีวิวหมอดต่อ มอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ซ่อม อันซ่อมอะไรเฮ้ย มันซ่อมได้ไหมนะ เฮ้ย ซ่อมไม่ได้วะ อันนี้ก็เป็นซากศพซอมบี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าซอมบี้อยู่ไหนนะ หาไม่เจอนะครับ อันนี้ก็ ขอโทษ อันนี้ก็เป็นวัวนะครับ วัวกลายพันธุ์นะ ไม่รู้มันจะซอมบี้หรือเปล่า แต่ผมต้องไปลองที่รอดถูกนะครับ โอเค แล้วคลิปนี้ บายบายผม สวัสดีครับ ดูนะ